สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ทีมขนส่งมาแล้วจ้า เตรียมขึ้นสินค้ากันนะคะ เราใช้บริการรถขนส่งจาก VN Service นะคะ เป็นรถขนส่งแบบสไลด์ออนค่ะ ในการจะส่งสินค้าคันนี้นะคะ รถแทรกเตอร์ยันม่า 45 แรง EF 453T อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าใหม่ แล้วก็ผานพ่นใหม่นะคะ ปลายทางค่ะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ คันนี้นะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่เมืองสระบุรีค่ะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าโอนจองสินค้าเอาไว้นะคะ คุณอาสมพรและครอบครัวนะคะ ไว้วางใจโอนจองสินค้าเอาไว้เมื่อวานนี้ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้ 13 พฤศจิกายนนะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณอาสมพรและครอบครัวมากๆ ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านไปไว้ใช้งาน ท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองจบกลางอากาศได้นะ ขอบพระคุณค่ะ